เคยสงสัยไหมว่าทำไมท่อต้องมีหลายสี วันนี้จเรช่างรู้มาไขคำตอบเรื่องนี้กัน ว่าแต่ละสีมีความหมายยังไงไปดูกันเลย ท่อ pvc นั้นมีหลายสีแตกต่างกันไปตามการใช้งาน แต่ละสีก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ใช้ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ สีที่หนึ่งคือท่อ pvc สีฟ้าที่เราเห็นกันทั่วไป สีฟ้าใช้สำหรับน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภค และใช้ในงานระบบประปาทั้งน้ำดีและน้ำเสียในอาคาร สีที่สองคือท่อ pvc สีเขียว ท่อ pvc สีเขียวจะเหมาะสำหรับงานน้ำร้อนโดยเฉพาะเพราะเม็ดพลาสติกจากคุณภาพที่สูงกว่า และราคาก็จะแพงกว่าท่อทั่วไปเช่นกัน สีที่ สาม คือท่อ pvc สีเหลือง ท่อ pvc สีเหลืองเหมาะสำหรับใช้ในงานร้อยสายไฟและสายโทรศัพท์ เนื่องจากมีความปลอดภัยสูงเพราะมีฉนวนกันความร้อนและสามารถดัดงอได้มากถึง เก้าสิบ องศา สีที่ สี่ คือท่อ pvc สีขาว เหมาะสำหรับใช้ในงานไฟฟ้า คล้ายกับท่อ pvc สีเหลืองแต่ใช้งานได้หลากหลายกว่า เพราะสามารถดัดงอได้มากกว่า เดินลอยตามผนังอาคารมีความกลมกลืนกับผนังได้เป็นอย่างดี สีที่ ห้า คือท่อ pvc สีเทานิยมเดินลอยในอากาศ เหมาะสำหรับงานเกษตรและงานท่อน้ำทิ้ง เป็นท่อที่ราคาถูกที่สุดนั่นเอง ถ้าใครกลัวจำไม่ได้ก็เซฟคลิปนี้เก็บไว้เลยนะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย